สภาพอะไรนะครับ ปิดลงมาเหมือนผ้ามองไม่เห็น ข้างหน้าเราเป็นอะไร ใครทายถูกได้บ้าง สิ่งที่เราไม่ต้องการมาหมักหมมอยู่ที่นี่ เยอะแยะไปหมด แล้วเราจะรู้ได้ไงอะไร สภาพด้านหลัง ใต้ผ้าที่คลุมไว้ด้านหน้า นี่คือสิ่งที่ไม่ต้องการให้เห็น สิ่งที่เราไม่ต้องการมากองอยู่ตรงนี้มากมาย <coughs> มีความไม่สะอาดและความเหม็น หมักหมมอยู่ที่นี่ ขาดสุขอนามัย ลักษณะการทับถมมานานมากแล้ว